Kawasaki JS แปดศูนย์ศูนย์ SXR เปิดตัวขึ้นเพื่อสานต่อความสำเร็จของรุ่นก่อนหน้าอย่าง เจ เอส เจ็ดห้าศูนย์ และกลายเป็นเจ็ตสกีแบบยืนที่ได้รับความนิยมสูงสุดในยุคนั้น จุดเด่นสำคัญของรุ่นนี้คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีเครื่องยนต์ สอง จังหวะ แปดร้อย ซีซี กับตัวถังที่ออกแบบให้มีเสถียรภาพสูงแต่ยังคงความคล่องตัวระดับสุดยอด นักขับสามารถควบคุมได้อย่างมั่นใจทั้งในความเร็วต่ำและความเร็วสูง เครื่องยนต์ของ JS แปดศูนย์ศูนย์ SXR เป็นแบบ สอง สูบเรียง สอง จังหวะขนาด เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังมหาศาลถึงประมาณ แปดสิบ แรงม้าเสียงคำรามของเครื่องยนต์ที่แรงและต่อเนื่อง ทำให้ทุกครั้งที่บิดคันเร่งจะรู้สึกถึงพลังดิบของคาวาซากิอย่างแท้จริง ระบบจ่ายเชื้อเพลิงแบบคาร์บูเรเตอร์คู่ช่วยให้การตอบสนองของเครื่องยนต์รวดเร็วทันใจ บิดปุ๊บติดปั๊บไม่มีอาการหน่วงแม้แต่น้อย นอกจากพลังเครื่องยนต์แล้วตัวถังของ JS แปดศูนย์ศูนย์ SXR ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ได้รับคำชมอย่างมาก คาวาซากิใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบา ทำให้สามารถทรงตัวได้ดีแม้ในคลื่นแรง ตัวเรือมีความยาวประมาณ สองจุดสาม เมตร และความกว้างราว ศูนย์จุดเจ็ด เมตร ออกแบบให้มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำเพื่อความมั่นคงในการเข้าโค้งและการกระโดดคลื่น ความสมดุลนี้เองที่ทำให้ JS แปดศูนย์ศูนย์ SXR ถูกใช้ในการแข่งขันระดับโลกหลายรายการ เสียงเครื่องยนต์ของ JS แปดศูนย์ศูนย์ SXR ถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเสียงแผดก้องเมื่อเครื่องยนต์เร่งรอบสูงสร้างความตื่นเต้นให้กับทั้งผู้ขับและผู้ชมที่อยู่ริมฝั่ง เสียงนั้นไม่เพียงแต่บ่งบอกถึงพลังของมัน แต่ยังสะท้อนถึงจิตวิญญาณของนักแข่งที่พร้อมเผชิญทุกคลื่นลมอย่างไม่เกรงกลัว ในการออกแบบคาวาซากิยังคำนึงถึงผู้ขับขี่เป็นหลัก มือจับถูกจัดวางในตำแหน่งที่เหมาะสมกับท่าทางยืน ช่วยให้การควบคุมในขณะทำความเร็วสูงมีความแม่นยำ ตัวบอร์ดวางเท้าถูกออกแบบให้กว้างและมีพื้นกันลื่น ทำให้ผู้ขับสามารถปรับท่าทางได้อย่างอิสระและมั่นคง แม้ในสภาพน้ำที่ลื่นหรือแรงกระแทกจากคลื่น สิ่งที่ทำให้ JS แปดศูนย์ศูนย์ SXR โดดเด่นกว่าเจ็ตสกีรุ่นอื่นในยุคเดียวกันคือ ความสามารถในการเร่งจาก ศูนย์ถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที การตอบสนองของคันเร่งที่รวดเร็วและต่อเนื่อง ทำให้การขับขี่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและความท้าทาย ผู้ที่ได้ลองขับต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือเจ็ตสกีที่ควบคุมง่ายแต่เร้าใจสุดๆ คาวาซากิไม่ได้มุ่งเน้นเพียงความเร็วเท่านั้น แต่ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและความทนทาน ตัวถังถูกออกแบบให้รับแรงกระแทกจากคลื่นได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงสุด สามารถใช้งานได้ยาวนานโดยไม่เกิดปัญหาความร้อนสะสม นอกจากนี้ยังมีระบบดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อผู้ขับตกจากตัวเรือ ช่วยป้องกันอุบัติเหตุและเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ในด้านดีไซน์ภายนอก JS แปดศูนย์ศูนย์ SXR มีเส้นสายที่เฉียบคมสีเขียวอมดำแบบฉบับของคาวาซากิสะกดทุกสายตา โลโก้ คาวาซากิ ด้านข้างลำเรือดูแข็งแกร่งและบ่งบอกความเป็นตัวตนของแบรนด์ได้อย่างชัดเจน รูปลักษณ์โดยรวมให้ความรู้สึกเหมือนเครื่องจักรที่พร้อมพุ่งทะยานไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลา สำหรับนักแข่งหรือผู้ที่ชื่นชอบความท้าทาย เจ เอส แปดศูนย์ศูนย์ SXR ถือเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุด เพราะมันสามารถดัดแปลงหรืออัปเกรดได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นใบพัดสมรรถนะสูงระบบกรองอากาศแบบสปอร์ต หรือท่อไอเสียแต่งที่ช่วยเพิ่มเสียงคำรามให้ดุดันยิ่งขึ้น นักแข่งหลายคนเลือก เจ เอส แปดศูนย์ศูนย์ SXR เป็นฐานในการพัฒนาเจ็ตสกีแข่งระดับมืออาชีพ เพราะพื้นฐานของตัวเรือนั้นยอดเยี่ยมและปรับแต่งได้ง่าย ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันจะก้าวหน้าไปมาก และมีเจ็ตสกีรุ่นใหม่ๆที่ใช้เครื่องยนต์ สี่ จังหวะหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ แต่ เจ เอส แปดศูนย์ศูนย์ SXR ยังคงถูกพูดถึงอยู่เสมอในวงการ เพราะมันคือสัญลักษณ์ของยุคทองแห่งเจ็ตสกีแบบยืน เครื่องยนต์ สอง จังหวะที่ให้เสียงเร้าใจและแรงบิดจัดจ้านยังคงตราตรึงใจผู้ขับขี่มาจนถึงทุกวันนี้ ในตลาดมือสอง เจ เอส แปดศูนย์ศูนย์ SXR ยังคงได้รับความนิยมสูงราคายังทรงตัวดีเพราะเป็นรุ่นที่นักสะสมและนักแข่งตามหา การดูแลรักษาไม่ยุ่งยากและอะไหล่ยังพอหาได้ในหลายประเทศ โดยเฉพาะในญี่ปุ่นและอเมริกาผู้ที่เคยครอบครองต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถึงจะเก่าแต่ยังแรงเหมือนวันแรกที่ออกจากโรงงาน หากพูดถึงประสบการณ์การขับจริง เจ เอส แปดศูนย์ศูนย์ SXR มอบความรู้สึกที่แตกต่างจากเจ็ตสกีทั่วไปทันทีที่คุณยืนบนตัวเรือ คุณจะรู้สึกถึงแรงดึงแรงสั่นและแรงคลื่นที่ส่งผ่านมาทางเท้าและแขนอย่างชัดเจน การบังคับเลี้ยวในความเร็วสูงให้ความรู้สึกเหมือนการขับรถแข่งบนผิวน้ำ ต้องอาศัยทั้งทักษะและสมาธิสูงแต่เมื่อคุณชินกับมันแล้วคุณจะหลงรักความรู้สึกนี้แบบถอนตัวไม่ขึ้น Kawasaki JS แปดศูนย์ศูนย์ SXR ไม่ได้เป็นเพียงเจ็ตสกีแต่คือความทรงจำของยุคสมัยที่เทคโนโลยีและความกล้าผสมผสานกันอย่างลงตัว เป็นเครื่องยนต์ที่ทำให้หลายคนเริ่มต้นเส้นทางนักแข่ง และยังเป็นแรงบันดาลใจให้เจ็ตสกีรุ่นใหม่ๆถือกำเนิดขึ้นตามรอย แม้เวลาจะผ่านไปหลายปีแต่ชื่อของ เจ เอส แปดศูนย์ศูนย์ SXR ยังคงถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของวงการเจ็ตสกีโลก ในฐานะ ราชาแห่งเจ็ตสกีแบบยืน ที่เปลี่ยนภาพการเล่นเจ็ตสกีจากกิจกรรมพักผ่อนให้กลายเป็นกีฬาความเร็วที่ท้าทายและเร้าใจที่สุด และนี่แหละคือความยิ่งใหญ่ของ Kawasaki JS แปดศูนย์ศูนย์ SXR Jet Ski ที่ยังคงสะกดทุกสายตาและทำให้หัวใจของผู้ที่รักความเร็วเต้นแรงทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของมันบนผิวน้ำ คลื่นอาจซัดแรงแต่สำหรับ เจ เอส แปดศูนย์ศูนย์ SXR ไม่มีคำว่าถอยมีแต่คำว่าพุ่งทะยานไปข้างหน้าเท่านั้น นี่แหละคือจิตวิญญาณของคาวาซากิอย่างแท้จริง